ดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะพามาดูวิธีการทำ ตัวฐานใส่กล่องไฟหมุนหรือว่าจะเป็นฐานแบบนิ่งนะครับแต่ทำเป็นใส่เป็นหมุนได้นะครับเรามาดูกัน อันดับแรกนะครับเราใช้เหล็ก ใช้ครอบนั่งร้านเดิม แล้วก็ใช้เหล็กกล่องนะครับ ความหนาสัก หนึ่งจุดห้า มิลก็ได้นะครับเหล็กกล่องสองคูณหนึ่ง เสร็จแล้วใช้สองตัว ตัด เชื่อมไปตรงตรงข้ามกับครอบนั่งร้านนะครับ แล้วก็ขวางด้วยเหล็กจะเป็นเหล็กกล่องเหมือนกันก็ได้นะครับหรือจะใช้เป็นเหล็กเหล็กกลม ขนาดหกหุนหรือว่าหนึ่งนิ้ว แล้วแต่อันนี้ผมใช้เหล็กเก่ามาทำนะครับเพราะว่าเห็นว่ามีเหล็ก เหลืออยู่ สองฝั่ง เสร็จแล้ว พอเราได้ ระยะแบ่งครึ่งนะครับแบ่งครึ่งตัวครอบ เราก็จะใช้เหล็กแบน หนึ่งนิ้วครึ่งนะครับหนาหกมิลตรงนี้ นี่นะครับ สองเส้นวางขวาง เหล็กที่ใช้จะเป็นเหล็กตัวนี้นะครับ นี่เราเอามาเจาะรู ฝั่งละสองรูครับตามตามแป้นของกล่องไฟหมุน ก็จะได้ออกมาลักษณะอย่างนี้ เมื่อยกกล่องหมุนออกมาดูนะครับจะได้เป็นลักษณะแบบนี้มีรูทั้งหมดสี่รู นะครับไว้ยึดกล่องหรือจะเป็นแผ่นเพจ แล้วเชื่อมเป็นแกน ใส่แป้นหมุนไว้นะครับแต่เป็นไฟนิ่งอย่างนี้ก็ได้นะครับ ลักษณะการทำอยู่ที่การออกแบบ ดี ไอ วาย นะครับ ตรงนี้ก็เหลือเชื่อมอีกด้านหนึ่งอันนี้ผม ทำตำแหน่งไว้นะครับมาร์กจุดแล้วก็แต้มเหล็กแต้มไว้ เดี๋ยวเราจะมาเชื่อมแข็งอีกที นะครับ ใช้เป็นเหล็กแบนนะครับหนาสักหกมิลนี่ก็แข็งแรงดี ใครที่กำลังหาวิธีการทำแป้นฐานไฟหมุนฐานไฟพัดนะครับใช้ในงานไฟประดับ ขอแนะนำ ลองเอาไปทำต่อยอดกันดูนะครับลองดูแบบนี้ได้เลย เดี๋ยวเราทำเสร็จแล้วก็จะเก็บสีนะครับ ทาสีซะหน่อย ให้ดูสวยงามในการนำไปออกงานรับงานกันนะครับทำไว้ใช้งานเองประดับตามจุดต่างๆแบบนี้เลย